ยังคงตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนระอุอย่างต่อเนื่องสำหรับปมความขัดแย้ง ระหว่างอดีตคู่รักต่างสัญชาติอย่างแน็กชาลี และอดีตแฟนสาวชาวเกาหลีจีกามินที่ทั้งคู่รู้จักกันผ่าน TikTok ก่อนจะกลายมาเป็นคู่จิ้น สู่คู่จริง และสุดท้ายก็ประกาศแยกย้ายกันในที่สุดค่ะ งานนี้ความคิดเห็นของแฟนๆก็แตกแยกออกเป็นหลายฝ่ายค่ะ บางฝ่ายก็โจมตีไปที่ฝ่ายหญิงเพราะปักใจเชื่อว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้รักนี้ต้องจบลงค่ะ แต่บางฝ่ายก็ปกป้องกามินโจมตีไปที่แน็กชาลีค่ะ โดยล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน แฮชแท็ก save กามินได้พุ่งทะยานติดอันดับบนแพลตฟอร์ม X Twitter หมวดความนิยมในไทย ดูเหมือนว่าเรื่องราวครั้งนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆค่ะ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าเรื่องราวความขัดแย้งในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร โดยล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ สิบหก กันยายน พี่ปูพี่หมูค่ะ ก็ได้มาไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี ซึ่งพี่ปูก็เผยว่าช่วงนี้ก็อยู่ในระยะทำใจค่ะ ด้านอูนิ tiktoker ชาวเกาหลีอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ขอออกมาปกป้องแน็กชาลี เมื่อมีคนถามว่าทำไมคุณถึงพูดกับขุยอันให้ปกป้องชาลีด้วย ซึ่งอูนิก็ตอบว่าไม่อยากให้ใครเล่นกับจิตใจของคนที่จิตใจดีอย่างพี่ชาลี
Why did you come on to protect Charlie? Because uh, you I P Charlie have to relax right now, and he don't. He have to uh, protect. He is uh, uh, because I really really hope that um some people don't use his mind, his kind mind. Yeah. That's why. I just hope some people don't use kind mind, right? Yeah, time's gonna heal everything.
ผมคิดว่าต้องปกป้องด้วยความจริงใจเสมอครับคุณไม่ควรใช้ประโยชน์จากความรู้สึกนั้น
음. 착한 마음을 가지고 도와주는 사람을 그 사람의 마- 마음만 보고 마음을 가지고 놀면 안 됩니다.
คนที่ช่วยเหลือคนที่มีจิตใจดี จะเห็นจิตใจของคนนั้นแล้วเล่นตามใจไม่ได้นะครับ
Yeah, don't use. It's not good, right? Mm. That's why protect.
แต่ก็เราคนฟังแล้วก็รักอะเออสุดเฮ้ยสองพันสองทุกคนต้องได้อะไรจากฉัน ใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ
อ่า
ตอนช่วงนี้พี่ปูขอร้องเพลงอะไรนะ
อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง
เดี๋ยวต้องจัดหนุ่มๆเดี๋ยวจัดหนุ่มๆ
อยากจะปลดปล่อย
รวมสักไลน์หนึ่งจากสาว รวมสักไลน์หนึ่งให้เพื่อนๆดีกว่า
ถ้าหนุ่มๆฉันไปช่วยแต่ถ้าเป็นสาวๆฉันรู้สึกป่วยไงไม่รู้ ขอหนุ่มๆขอหนุ่มๆ support พี่ปู forever ครับโอ้ขอบคุณมากจริงๆโอ้โหขนาดเราเป็นเพื่อนเองรู้สึกดีเลยนะฮะ เนาะทุกคนเข้าใจกันแหละพี่ว่ามันอยู่ในมันอยู่ในระยะทำใจกันทุกฝ่ายแหละเนาะพี่ว่าเนาะมันแบบ กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เป็นได้ทุกอย่างจริง
เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของก็เลยแจกทองมันไป
แจกเพียบเลยแจกเพียบ
โอเคไปแล้วไปแล้ว
พี่ปูพี่ปูขอโทษนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะไปทำงานต่อค่ะ
เอาน้องๆเข้ามาดูแถลงไม่ได้แถลงเลยค่ะ เสียใจ
อย่าชมสิ พี่ปูขอโทษนะคะเดี๋ยวพี่ปูไปทำงานต่อพี่ปูกำลังจะ
เขาเขาคิดถึงปูไงเดี๋ยววันไหน
น้องๆบอกว่ามีอะไรตอบไปรหัสมอสนะ
ว่างๆ ได้เลย หลานมอสแม่แม่ตุ๊กหลานน้องบอกต่อเป็นหลานมอสได้ โอ้โหมันมันมันเมนจนฉันอ่านไม่ทันเลยอะคือรหัสลับ
ขายทัวร์ขายทัวร์ขายทัวร์
ไปพักไปทัวร์กับพี่หมูความกระจ่างอยู่ที่เราครับ จัดทัวร์พร้อมแถลงข่าว พี่หมูพูดมาพี่พูดไม่ได้ พี่รับเงินเขาไม่เยอะ พี่พูดไม่ได้พี่รับเงินเขาไม่เยอะ ให้กูเดินสบายเถอะวะ
อะไรตอบได้ก็จะตอบนะคะ
ใช่พี่ปูบอกอะไรตอบได้ก็ตอบนะคะส่วน
แต่อะไรตอบไม่ได้ขอเงียบๆก่อนนะคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ พี่ปูบอกว่าอะไรตอบได้ก็ตอบนะคะส่วนพี่หมู มาเถอะกูตอบทุกเรื่อง
ก่อนน้องบอกว่าให้ร้องเพลงแทนจะได้
ร้องเพลงแทนก็ได้เหรออยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้งใจใครแคปหน้าจอกูไปนะกูฟ้องนะ
น่ากลัวมากเอามึงอะ
โอเคโอเคเอาไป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  อย่างที่พูดจะไปแถลงอีกทีหนึ่งครับ คุณครับพี่ปูคิดถึงทุกคนนะแต่ว่าพี่ปูเขายังเขายังแบบเหมือนยัง ยังเคลียร์ นู่นนี่นั่นอยู่ครับนะยังเคลียร์เอกสารเคลียร์อะไรอยู่นะครับเคลียร์ให้มันเหมาะสมถูกต้อง
เอกสารเรื่องอะไรเหรอคะ
เอกสารทุกอย่างครับเพราะน้องตอนนี้เริ่มต้องมันมันอยู่ในช่วงปลายปีด้วยนะพี่
น้องคนไหนคะ
แล้วอย่างบุ๋มอย่างพี่พีอย่างไรเงี้ยก็ต้องเคลียร์เอกสารด้วยครับนะ
อ๋อ จริงเหรอคะ
จริงครับผมนะฮะนะ ทำไมเอามือปาดน้ำตาครับผม พี่ผมอย่าหันกล้องเลยนะแม่ตุ้มบอกกูนั่งหนาวอีหมูแม่ตุ้มมึงร้อนเนี่ยมึงแตกคือพลังงานเยอะเลยครับสรุป สรุปว่าสรุปอะไรเอ่ยสรุปเรื่องอะไรอีก รหัสมอส
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ